สวัสดีค่ะเด็กๆคุณนานะคะ คุณนาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ พร้อมหรือยัง วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องกลัวทำไมตอนที่สองกัน พร้อมแล้วไปเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่อไป เราต้องมารู้อยู่ว่า จุดประสงค์การเรียนรู้นั้น เมื่อนักเรียนได้เรียนไปแล้วเรียนจะได้อะไรนะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่อยู่ในเนื้อหาของประโยคได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถอ่านบท อ่านคล่องร้องเล่นได้อย่างถูกต้อง สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำงานและส่งงานตรงเวลาที่กำหนดนะคะ นี่คือจุดประสงค์ที่เด็กๆจะได้ หลังจากเรียนในแต่ละคลิปวิดีโอนะคะ เด็กๆจำเนื้อหากลัวทำไมได้ไหมคะ เรื่องกลัวทำไมเด็กๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมว่าทำไมภูผาและน้ำใสกลัวอะไร ทีนี้ในบทนี้ก็จะมีบทอ่านคล่องร้องเล่น ในหนังสือภาษาพาทีหน้าหกสิบห้านะคะ อ่านคล่องร้องเล่นในหนังสือภาษาพาทีหน้าหกสิบห้าเด็กๆเปิดได้ยัง เปิดแล้ว เราอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ กลัวทำไม ฝนตกแล้วชวนกันวิ่ง รวดเร็วจริงลืมดูทาง ทันใดฟ้าที่สว่าง กับมืดมิดเหมือนปิดตา มองทางไหนก็ไม่เห็น มือเท้าเย็นกลัวหนักหนา ไฟส่องถ้ำงามจับตา หัวเราะล่ากลัวทำไม มาอ่านอีกรอบนึงนะคะเด็กๆพร้อมๆกันนะ กลัวทำไม ฝนตกแล้วชวนกันวิ่ง รวดเร็วจริงลืมดูทาง ทันใดฟ้าที่สว่าง กับมืดมิดเหมือนปิดตา มองทางไหนก็ไม่เห็น มือเท้าเย็นกลัวหนักหนา ไฟส่องถ้ำงามจับตา หัวเราะล่ากลัวทำไม เห็นไหมคะ พร้อมไหม เด็กๆฝึกอ่านเยอะๆนะ เราไปหน้าต่อไปเลยอย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ เมื่อกี้บทอ่านคล่องร้องเล่นอยู่อยู่หน้าหกสิบห้า คราวนี้เรามาฝึกอ่านเป็นประโยคนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีหน้าหกสิบสี่ อันนี้เป็นประโยคนะคะ เด็กๆ ไม่ใช่บทร้อยกอง บทร้อยกองน่ะ อยู่หน้าหกสิบห้า เรื่องโอทำไม มาฝึกอ่านประโยคกัน พร้อมยัง พร้อมแล้วนะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลูกช้างพากันวิ่งสุดกำลัง ในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็น ภูผาฉายไฟ ไปทั่วเพดานถ้ำ ทุกคนล้อมวงกินอาหารจนอิ่ม ผู้ใหญ่ก่อไฟที่ปากถ้ำเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ก่อนนอนทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐานขอให้ปลอดภัย นี่เป็นประโยคที่สามารถหาคำมาเชื่อมได้นะคะ เด็กๆ มันยังไม่จบประโยคที่สมบูรณ์ เด็กๆดูนะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม เด็กๆหาคำอะไรมาเติมได้ มีฝนหรือมีลมแรง ลูกช้างพากันวิ่งสุดกำลัง กำลังไปไหน ไปในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็น และภูผาฉายไฟขึ้นไปทั่วเพดานถ้ำ อันนี้เราสามารถหาคำมาเชื่อมต่อได้ให้เป็นเรื่องราวได้เลยนะคะ ประโยคคือ ประกอบด้วยประธานกริยาและก็กรรม อันนี้เด็กๆจะต้องไปเรียนรู้ภายหลังนะคะ แต่ภาษาไทยเราเป็นภาษาที่สละสลวย สามารถหาคำเชื่อมมาต่อจากประโยคเป็นเนื้อเรื่องได้เลย เด็กๆต้องฝึกอ่านเยอะๆนะคะ ประโยคนะคะมีมากมายเด็กๆ เราสามารถนำประโยคอะมาแต่งเป็นเนื้อหาได้ เด็กๆดูตัวอย่างประโยคนะคะ เห็นไหมคะ หมาป่ากำลังกินน้ำอยู่ที่ต้นลำธาร นี่หนึ่งประโยคแล้ว ลูกแกะเดินท่องน้ำมา เพื่อจะกินน้ำ คำว่าท่องน้ำไม่ใช่คำว่าท่องท่องน้ำน้ำน้ำอย่างนี้นะเด็กๆ หมายถึงเดินหาน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมาป่าคิดร้ายตั้งใจจะจับลูกแกะกินเสีย เห็นไหม ประโยคหนึ่งประโยคเนี่ยเราสามารถรู้เรื่องราวได้เลย แต่ประโยคเหล่านี้สามารถมารวมรวมกันแล้วเป็นเนื้อหาได้นะคะ ต่อมา หมาป่าก็เดินตรงไปด่าลูกแกะ ให้เสียหาย ลูกแกะก็โต้ตอบว่าไม่ได้ทำ หมาป่าก็พาลหาเรื่องอื่นๆต่อไป เห็นไหมคะ คนพาลจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แล้วต่อมา ลูกแกะก็ถูกหมาป่าตะครุบกินเป็นอาหาร เห็นไหม ประโยคตอนแรกคือหมาป่ากินน้ำอยู่ ลูกแกะเดินมา หมาป่าก็คิดจะกินลูกแกะ เลยหาอุบาย ต่อมาหมาป่าก็เดินไปหาลูกแกะ แล้วก็ไปต่อว่าลูกแกะ หาว่าลูกแกะทำน้ำให้ขุ่นมั่งอะไรมั่ง เพื่อจะหาเรื่องกินลูกแกะ ซึ่งแกะเป็นสัตว์ที่อ่อนแอ ดังนั้นในที่สุดลูกแกะก็โดนหมาป่ากินเป็นอาหาร เห็นไหมเด็กๆ ประโยคแต่เนี้ยสามารถมาแต่งเป็นเรื่องราวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งประโยค หรือหลายๆประโยคมารวมกันก็เป็นเรื่องราวได้ เด็กๆฝึกอ่านเยอะๆนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจคำว่าอ่านคล่องร้องเล่นหรือยัง เป็นบทอ่านคล่อง เป็นบทอ่านร้องเล่นๆง่ายๆ แล้วก็เป็นประโยคคำง่ายๆ คุณอาก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทดสอบความเข้าใจนะคะ เด็กๆหยิบทักษะภาษาขึ้นมานะคะ ทักษะภาษา การบ้านก็มีอยู่ว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า สามสิบ ถึงหน้า สามสิบสาม พร้อมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้ชัดเจน ส่งในไลน์ วิชาภาษาไทยนะคะ ในไลน์กลุ่มวิชาภาษาไทย เด็กๆมาดูทักษะหน้า สามสิบ กันก่อน ทักษะภาษาหน้า สามสิบ นะคะ เขาบอกว่าให้แต่งประโยคจากภาพ มีภาพทั้งหมดสี่ภาพ คือภาพแรกเป็นยีราฟ แพ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆนะคะ เด็กๆ ข้าวหลาม เด็กๆจะแต่งประโยคว่าไง เออ นึกในใจแล้วเซยีราฟอะไรก็ได้ แพอะไรก็ได้นะคะ ให้เป็นประโยคนะคะ เด็กไม่ใช่คำเดียวนะ ไม่ใช่เขียนคำว่ายีราฟ แล้วก็จบ แพ แล้วก็จบ ประโยคต้องมีส่วนประกอบ เยอะๆ หลายๆคำมาประกอบกัน สมมุติว่า ฉันเคยเห็นยีราฟแบบนี้ เข้าใจนะคะ เด็กๆ เขียนตามให้เต็มบรรทัดที่เขามีมาให้นะ สวยๆด้วย อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ด้านบนสุด อย่าลืมเขียนชื่อ หน้า สามสิบ ผ่านไปแล้ว เด็กๆเปิดทักษะภาษาหน้า สามสิบเอ็ด ซึ่งอยู่ติดกับหน้า สามสิบ เลย เห็นหรือยังคะ เขาบอกว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วฝึกอ่าน เด็กๆดูนะ เราจะเริ่มต้นเขียนตรงไหนดี เดินทางเป็นแถวเข้าป่า ชักหิวแล้วหนา หยุดพักสักหน่อย อาหารทำจากครัวป่า เด็กๆเอาประโยคคำว่าอาหารทำจากครัวป่าเนี่ย มาเขียนตรงข้างล่าง ใต้บรรทัดนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องเอาข้างบนนี้มาเขียนนะคะ เอาเริ่มตั้งแต่อาหารทำจากครัวป่า ทั้งข้าวทั้งปลา เห็นตรงนี้ น่ากินไม่น้อย น้ำพริกผักหมกผักสด กินกันจนหมด ช่างอร่อยอร่อย เห็นไหมคะ เริ่มจากอาหารนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องไปเอาข้างบนเข้ามาเขียนนะ ไม่บรรทัดไม่พอนะคะ เขาให้นักเรียนเริ่มจากคำว่าอาหารทำจากครัวป่า อย่าลืมเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด และที่แน่ๆคือ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้น ด้วยนะคะ สามสิบเอ็ดผ่านแล้ว เปิดไปทักษะภาษาหน้า สามสิบสอง กันเลยนะคะ เด็กๆ ทักษะภาษาหน้า สามสิบสอง นะคะ แบบฝึกหัดที่สี่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องกลัวทำไม เด็กๆดูคำสั่งนะคะ ดูภาพและเลือกคำที่กำหนดให้เติมในคำตอบจากเรื่องกลัวทำไม มีคำให้เลือกทั้งหมด หก คำ คำว่าผ้าม่าน หินงอก น้ำตาเทียน หินย้อย ไฟฉาย หนามทุเรียน เห็นไหมคะ มีทั้งหมด หก คำ ในตอนที่หนึ่งเนี่ย มีสามข้อ ข้อหนึ่งก็ถามว่าอะไรทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร เด็กๆก็ไปเลือกคำตอบเลยเนี้ยมาเขียนตอบตอบใส่ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วเมื่อเขียนเสร็จแล้วเพื่อไม่กันให้นักเรียนกันว่านักเรียนจะได้ไม่ลืมหรืองง เด็กๆก็ต้องขีดคำในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยทิ้งเลย เพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อคำนี้เราเอาไปใช้แหละ มันจะไม่ซ้ำกันนะคะเด็กๆ เข้าใจแล้วนะ หน้านี้หน้าสามสิบสองเนี่ยมีสองข้อ แล้วเดี๋ยวคำตอบของในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะไปสู่หน้าสามสิบสามนะคะ เด็กๆ เด็กๆ เปิดทักษะภาษาหน้าสามสิบสามนะคะ เปิดยัง เมื่อกี้หน้าสามสิบสองเนี่ยมันมีคำ อยู่หกคำ ทีเนี้ย หน้าสามสิบสามเนี่ยเอาคำของหน้าสามสิบสองอีกสองคำเนี่ยมาเติม มาเติม สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะเหมือนอะไร เด็กๆก็เอามาเติมนะคะ จบแล้ว ส่วนตอนที่สองเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง ที่เป็นคำตอบ ก็มีคำให้เลือกอีก คำว่าถ้ำศิลาเพชร เต็นท์ตะไคร้หอม ก่อไฟ หนีฝน เด็กๆดูสิคะว่าข้อหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราจะเอาคำอะไรมาใส่ในนี้ เช่นตัวอย่างข้อหนึ่งที่พักของควานช้างในป่าโดยปกติคือคืออะไรอยู่ในป่าอยู่ในป่านะคะ เด็กๆก็เอามาเติม เติมเสร็จแล้วอย่าลืมขีดทิ้งด้วย เพื่อเด็กๆจะได้จำได้ว่าอ๋อคำนี้เราใช้ไปแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นบนหัวมุมด้วยนะคะ แล้วก็ส่งถ่ายรูปส่ง เสร็จทุกหน้า เขียนชื่อทุกหน้าให้ชัดเจนแล้วถ่ายรูปส่งทีเดียวนะคะ เด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ มีความเพลิดเพลินดีไหม มีความสนุกดีไหม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เราต้องเรียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อ อนามัยของตัวเองด้วย เพื่อความปลอดภัยของเราด้วย ตราบใดที่ วิกฤตการณ์ครั้งนี้ยังไม่ผ่านไป เราก็ต้องเรียนรู้ทางนี้ไปก่อนนะคะ เด็กๆ ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟัง ตั้งใจทำงาน แล้วก็ส่งให้ตรงเวลานะคะ เพื่อผลประโยชน์จะได้ขึ้นกับตัวนักเรียนด้วย แล้วเราจะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า หวังว่าเด็กๆคงจะ ดูแล สุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ